สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับชาวนอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะเอามาสปอยฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่ากังกะจาน ซึ่งนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คืออาเจเดฟกัน รับบทเป็นสิงฮัม เอ้ยไม่ใช่ รับบทเป็นอามิตนายตำรวจหนุ่มสุดเคร่งขรึม ผู้รักความยุติธรรม เกรซีซิง รับบทเป็นอนู ภรรยาของอามิต มูเกชติวารี รับบทเป็นบัจจา นายตำรวจผู้หลงผิด เป็นเบี้ยล่างของพวกคนชั่ว ยัชปาวชามา รับบทเป็นชุนดา ลูกชายของซาดุ มาเฟียผู้มีอิทธิพลสุดชั่วร้าย โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ อามิตนายสารวัตรหนุ่มที่ได้รับหน้าที่ให้ไปประจำการที่เมืองเตนปูน ซึ่งที่นั่นเต็มไปด้วยอาชญากรรมและความทุจริต ซึ่งอามิตจะสามารถไปแก้ไขให้บ้านเมืองสงบสุขได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับ ณ ที่สถานีรถไฟ พวกตำรวจได้มาแสดงความยินดี ที่อามิตได้เลื่อนตำแหน่ง และได้ไปประจำการที่เมืองใหม่ ซึ่งอามิตก็ได้ขอตัวไปคุยโทรศัพท์กับอนู ซึ่งเขาก็ได้มาบอกข่าวให้เธอฟัง ว่าเขาจะต้องย้ายไปประจำการที่เมืองเตนปูนทำให้อานูไม่พอใจมากๆ เพราะที่เมืองนั้นขึ้นชื่อเรื่องความรุนแรง มีแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่ดี เธอไม่อยากให้อามิตต้องไปเสี่ยงอันตรายที่นั่น ซึ่งอามิตก็ได้บอกว่าไม่มีตำรวจคนไหนอาสาที่จะไปที่นั่น และอีกอย่างสมัยนี้อยู่ที่ไหนก็อันตรายเหมือนกันหมด ก่อนที่เขาจะชวนให้อานูย้ายมาอยู่ที่เมืองใหม่กับเขาด้วยกัน เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องประจำการที่เมืองนั้นนานสักเท่าไหร่ ซึ่งตอนแรกอานูก็ดูเหมือนจะไม่อยากไปด้วย แต่อามิตก็แกล้งบอกว่าถ้าเธอไม่ย้ายมาอยู่กับเขา เขาจะดูดบุหรี่ทั้งวันทั้งคืนเลย ซึ่งพออานูได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับลุกขึ้นเลย และก็ตอบตกลงที่จะตามไปด้วย ตัดไปที่บนรถไฟ ชาวบ้านสองคนก็ได้ชวนอามิตคุยด้วย ถามว่าเขาจะไปลงที่ไหน ซึ่งพออามิตบอกว่าเขาจะไปประจำการที่เมืองเตนปูน ชาวบ้านทั้งสองคนก็เลยบอกว่าที่เมืองนั้นเต็มไปด้วยความทุจริตเจ้าหน้าที่ที่นั่นล้วนรับแต่สินบนของผู้มีอิทธิพล ก่อนที่พวกเขาจะถามอามิตว่าอามิตได้รับสินบนพวกนี้ด้วยหรือเปล่า ซึ่งอามิตก็ปฏิเสธ เพราะว่าเขาไม่สนใจเรื่องเงิน ต่อมาอามิตก็ได้มาที่กองบัญชาการตำรวจ เพื่อมาพบกับท่านผบ.เวอร์มา ซึ่งท่านผบ.ก็ได้พูดถึงปัญหาต่างๆของเมืองเตมปูน ก่อนที่จะแนะนำอามิตว่าไม่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับพวกมาเฟียที่อยู่ที่นั่น และถ้าหากว่าเกิดปัญหาอะไรก็ให้บอกเขาได้ เพราะเขาจะจัดการเรื่องทุกอย่างให้เอง ซึ่งระหว่างที่อามิตกำลังนั่งรถเดินทางไปที่สถานีเตปูน รถของเขาในก็ดันเกิดเสียขึ้นมา ซึ่งนายตำรวจก็ได้บอกว่ามีโรงพักอยู่ใกล้ๆแถวนี้ พวกเขาทนขับไปแค่นิดเดียวก็คงถึง ซึ่งหลังจากที่อามิตเดินทางมาถึง นายตำรวจที่มาส่งก็ได้ขอตัวเอารถไปซ่อมก่อน ส่วนอามิตก็ได้เข้าไปในโรงพัก ซึ่งพวกตำรวจที่นั่นก็เหลวเป๋วมากๆ ไม่ปฏิบัติหน้าที่กันเลย มัวแต่นั่งต้มท่อมกัน ส่วนโบลา รองสารวัตรของที่นี่ก็ได้นอนให้นวดชิวๆอยู่ในคุกเลยโดนอามิตลงโทษปิดประตูขังเขาให้และก็พูดเตือนที่เขาไม่ยอมเตรียมพร้อมปฏิบัติหน้าที่เลยซึ่งโบลาเนี่ยก็รีบขอโทษขอโพยกันใหญ่หลังจากนั้นอามิตก็ได้มาตรวจสอบบันทึกต่างๆในโรงพักนี้ว่ามีงานอะไรที่ต้องไปทำบ้างซึ่งตำรวจที่นี่ก็ไม่มีใครปฏิบัติหน้าที่กันเลยโบลาก็ได้อ้างว่ารถจิ๊บของพวกเขาเสียพวกเขาไม่มีเงินที่จะมันไปซ่อมเลยไม่สามารถออกไปปฏิบัติงานได้ก่อนที่พวกเขาจะเอาอาหารมาเลี้ยงฉลองต้อนรับการมาของอามิตซึ่งอามิตก็ได้ถามกลับไปว่าตอนแรกบอกว่าไม่มีเงินจะไปซ่อมรถแต่ทำไมถึงได้เอาเงินมาใช้ฟุ่มเฟือยกับเรื่องแบบนี้ซึ่งผู้รับเหมาที่เอาของกินมาให้ก็บอกว่าพวกเขาจะดูแลอามิตอย่างดีถ้าอามิตอยู่ที่นี่เขาไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นแต่อามิตกลับไม่สนใจก่อนที่จะสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปหยุดรถเมล์และก็ขึ้นรถเมล์ไปเตปูนต่อซึ่งระหว่างทางก็ได้เจอกับด่านตรวจอามิตได้บอกกับกระเป๋ารถเมล์ว่าอย่าบอกใครว่าเขาเป็นตำรวจซึ่งพวกตำรวจด่านก็ได้ใช้อำนาจมาค้นสัมภาระของพวกชาวบ้านอามิตที่เห็นแบบนั้นเลยเดินลงไปคุยกับไอ้ผู้คุมด่านนี้ซึ่งไอ้ผู้คุมเนี่ยก็นั่งเก๊กวางท่าอามิตได้ถามกับผู้คุมว่าวัตถุประสงค์ในการตรวจค้นคืออะไรแต่ไอ้ผู้คุมก็ไม่ยอมบอกลุกขึ้นบอกให้อามิตหุบปากแล้วก็พูดจาสั่งสอนอามิตเรื่องกฎระเบียบก่อนที่จะขู่อามิตว่าเขามีอำนาจมากขนาดไหนซึ่งอามิตก็ยังถามต่อว่าเขาแค่อยากรู้เฉยๆว่าพวกตำรวจกำลังตรวจค้นหาอะไรอยู่แต่ผู้คุมดันหงุดหงิดและก็สั่งให้ตำรวจจับกุมตัวอามิตไปซึ่งระหว่างนั้นเองตำรวจที่ขับรถให้อามิตก็มาพอดีเลยมาต่อว่าผู้คุมว่าทำบ้าอะไรอยู่ไม่รู้หรือไงว่าเขาจะมาเป็นสารวัตรคนใหม่ที่เมืองเตนปูนซึ่งพอไอ้ผู้คุมรู้ก็รีบเปลี่ยนสีขอโทษอามิตและก็ตบหน้าลูกน้องใหญ่เลยอามิตเลยให้กระดาษกับผู้คุมบอกให้ผู้คุมเขียนรายงานในกระดาษมาให้เขาว่าทำไมเขาถึงต้องไม่พักงานในผู้คุมก่อนที่อามิตจะเดินขึ้นรถไปหลังจากนั้นอามิตก็มาถึงโรงพักของเตนปูนเขาได้เรียกรวมตำรวจมานั่งประชุมกันพูดถึงประเด็นปัญหาคอร์รัปชันที่เมืองนี้ก่อนที่จะพูดสั่งสอนทุกคนให้ซื่อสัตย์และก็ทำเพื่อประชาชนระหว่างนั้นเองไอ้ผู้คุมก็ได้เข้ามาขอร้องให้อามิตไม่พักงานเขาซึ่งอามิตก็บอกให้ไปเขียนรายงานมาให้เขาเขาถึงจะรับพิจารณาแต่ไอ้ผู้คุมเนี่ยก็ไม่อยากเขียนยืนบ่นพูดตัดพ้อต่างๆนานาก่อนที่จะพูดแฉกับอามิตว่าตำรวจพวกนี้ก็รับสินบนมาหมดทั้งนั้นเลยทำให้พวกตำรวจเนี่ยไม่พอใจยืนด่าไอ้ผู้คุมจนต้องมีคนแยกออกไปหลังจากที่ผู้คุมทิ้งบอมก้อนใหญ่ไว้อามิตก็บอกว่าเขาจะไม่ทนอีกแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงระบบของที่นี่ให้ดีขึ้นในคืนนั้นผู้คุมและตำรวจคนอื่นๆก็ได้มารับสินบนซึ่งคราวนี้ไอ้ผู้คุมได้รับเงินที่น้อยลงเลยทำให้เขาเซ็งจัดๆเพราะตอนนี้เขาก็ถูกพักงานแถมยังได้รับส่วนแบ่งที่ลดลงไปอีกต่อมาได้มีตำรวจนายหนึ่งไปหาแก๊งนักเลงเพื่อไปต่อว่าเรื่องที่ข้อมูลบัญชีของเขาถูกรั่วไหลออกไปเขาสงสัยว่าไอ้พวกนักเลงพวกนี้เป็นคนที่ปล่อยข้อมูลของเขาออกไปมันเลยทำให้พวกนักเลงไม่พอใจที่ถูกกล่าวหาพล่อยๆเลยชักดาบแทงตำรวจคนนั้นตายไปตัดไปที่วัดในเช้าวันต่อมา ซึ่งที่นั่นกำลังจัดงานสรรเสริญพระศิวะกันอยู่ ท่านผอบอก็ได้พาเหล่าตำรวจมาร่วมงานด้วย หลังจากที่ทำพิธีกันเสร็จท่านผอบอกับซาดุก็เดินมาจากวิหาร พวกตำรวจคนอื่นๆต่างก็พากันมาก้มไหว้ขอพรกัน มีเพียงแค่อามิตเท่านั้นที่ไม่ยอมไหว้ ซึ่งซาดุก็ได้บอกกับอามิตว่าเขาควรจะไหว้ขอพรกับท่านพระศิวะ บางทีท่านอาจจะประทานพรที่อามิตต้องการก็ได้ ซึ่งอามิตก็บอกว่าเขาจะต้องจับคนชั่วได้แน่นอน เพราะพระเจ้าไม่มีทางที่จะปกป้องพวกคนชั่ว หลังจากนั้นอามิตก็ได้รับเรื่องว่ามีตำรวจนายหนึ่งถูกสังหารเมื่อคืนนี้ ซึ่งคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือพ่อค้าอ้อย เพราะเขาเป็นคนที่ติดต่อกับตำรวจคนนั้นมากที่สุด ซึ่งพ่อค้าก็ได้ให้ข้อมูลไปว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น เขาไม่ได้เป็นคนฆ่า และในทางกลับกันตำรวจคนนั้นก็ขโมยเงินเขาไปอีกด้วย ก่อนที่เขาจะขออามิตให้อามิตพาตัวเขาไปโรงพักที หลังจากนั้นทางตำรวจก็ได้สืบค้นข้อมูลของผู้ต้องสงสัยคนอื่น ซึ่งพวกเขาก็ยังไม่สามารถตามจับตัวคนร้ายจริงๆได้สักทีตัดไปที่บัจจา เขาก็ได้มาหาซาดุ ซึ่งซาดุเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาได้จับตัวคนร้ายไว้ให้แล้ว หลังจากที่มันได้ก่อเหตุ มันได้มาขอความช่วยเหลือจากเขา เขาเลยจับพวกมันทั้งสองคนไว้ จะได้เอาตัวไปให้อามิตเพื่อเอาใจสารวัตรคนใหม่ของที่นี่ แต่บัจจาก็บอกว่าถ้าพวกเขาเอาตัวมันไปหาอามิต อามิตจะต้องสืบและขุดคุยเรื่องทุกอย่าง จนแผนการพวกเขาต้องพังแน่ๆ ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกัน ไอ้นักเลงเนี่ยก็กลัวจนเยี่ยวแตก ฉี่นี่ไหลมาโดนเท้าของบัจจา บัจจาเนี่ยก็หัวเสียสุดๆ เลยหยิบปืนมายิงพวกมันทั้งสองคนทิ้ง ก่อนที่บัจจาจะรายงานไปที่ศูนย์ว่าเขาได้วิสามัญคนร้ายแล้ว ข้อหาที่พวกมันขัดขืนการจับกุม เช้าวันต่อมาบัจจาก็ได้ขับรถขนศพตรงไปที่โรงพัก ซึ่งพวกชาวบ้านเนี่ยก็มามุงดูกันอย่างคับคั่ง ซึ่งพออามิตเดินทางมาถึง พวกชาวบ้านก็นึกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะอามิตช่วยแก้ปัญหาให้ ก่อนที่จะตะโกนสรรเสริญอามิตกันใหญ่ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีตำรวจคนไหนที่จะปิดคดีได้รวดเร็วขนาดนี้มาก่อน หลังจากนั้นวันต่อมาทางรัฐมนตรีของเมืองก็ได้เข้ามาชื่นชมอามิตที่เขาสร้างผลงานได้อย่างรวดเร็ว ในคืนนั้น ระหว่างที่อามิตหยิบแฟ้มคดีเก่าๆมานั่งอ่าน เขาก็ได้คุยกับบัจจาว่าบัจจาสามารถปิดคดีต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แต่เขาแปลกใจที่บัจจาไม่สามารถปิดคดีของซาดุกับซุนดาได้เลย เขาสงสัยในตัวของบัจจาว่าบัจจาเป็นพวกใครกันแน่ ก่อนที่จะถามบัจจาว่าเขาทำงานให้กับซาดุหรือเปล่า พวกมันจ่ายเงินเท่าไหร่ ซึ่งบัจจาก็รีบปฏิเสธ บอกว่าเขาไม่ได้ทำงานให้กับซาดุ อามิตเลยบอกว่าเขาเคารพความกล้าหาญและความซื่อสัตย์แต่เขาไม่ได้ตาบอดที่จะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรตัดไปที่โรงพักในเช้าวันต่อมา ซาดุก็ได้ขนข้าวของมาแจกเหล่าตำรวจกันอย่างครื้นเครง ซึ่งพออามิตมาถึงเขาก็ได้บอกกับซาดุว่าให้เลิกเสแสร้งทำเป็นเล่นละครตบตา ซึ่งซาดุก็ไม่พอใจ บอกว่าเขาแค่ต้องการที่จะผูกมิตรกับอามิตเฉยๆ เขาเลยจับตัวไอ้พวกโจรมาส่งให้บัจจา แต่สิ่งที่อามิตทำในครั้งนี้ อามิตไม่สมควรที่จะได้รับมิตรภาพจากเขา หลังจากที่แยกย้ายกันเสร็จอามิตก็ได้ต่อว่าบัจจา เรื่องที่เขาทำงานให้กับซาดุก่อนที่จะบอกให้บัจจาไปเขียนรายงานมาให้เขา ถ้ายังไม่มีรายงานบัจจาจะไม่สามารถทำงานที่ไหนได้ทั้งนั้น ระหว่างนั้นเองผบ.เวอร์มาก็ได้โทรศัพท์มาหาอามิตและใช้อำนาจของเขาสั่งให้อามิตไม่ลงโทษบัจจา และห้ามเปิดเผยความลับของคดีนี้ เพราะมันจะทำให้ท่านรัฐมนตรีเสียชื่อเสียงได้ ซึ่งอามิตก็จำใจน้อมรับคำสั่งจากผบ.และปล่อยบัจจาไป ตัดไปที่เหมืองถ่านหิน บัจจาก็ได้มาหาซุนดา เพื่อที่จะแจ้งข่าวว่าอามิตเริ่มสงสัยในตัวเขา เพราะซาดุได้ไปพูดต่อหน้าอามิตเรื่องที่จับโจรมาให้เขา ซึ่งเขากลัวว่าเขาจะต้องตกงาน แต่ซุนดาก็บอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะถึงยังไงสารวัตรคนนี้ก็อยู่ได้ไม่นานตัดไปที่บ้านของบัจจา พวกตำรวจก็ได้มาหาบัจจา โดยมังกิรัมก็ได้มาขอร้องให้บัจจา ช่วยย้ายเขาไปประจำการที่สถานีอื่น เพราะตอนนี้อามิตยังพักงานเขาไม่หยุดเลย แต่บัจจาเนี่ยก็ปาดปฏิเสธที่จะไม่ช่วย ปล่อยตัวใครตัวมันตัดไปที่บ้านซาดุระหว่างที่บัจจากำลังเดินมาหาพวกซาดุเขาก็ได้ยินซาดุกับซุนดากำลังนินทาเรื่องของเขาอยู่ว่าบัจจาเป็นแค่หมารับใช้ของพวกเขา ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้บัจจาเคลือบแคลงใจมากๆ ต่อมาระหว่างที่ชุนดากำลังนั่งรถเที่ยวรอบเมืองอยู่ เขาก็ได้ข่าวว่ามีวิศวกรคนหนึ่งมาประมูลตลาดของเขา เพราะตลาดของเขานั้นมันผิดกฎหมาย ซึ่งซุนดาก็รีบบุกตรงไปที่งานประมูล และก็กระทืบวิศวกรคนนั้นซะยับ โดยที่ตำรวจก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เอาแต่ยืนดูคนถูกกระทืบ ตัดไปที่โรงพยาบาล อามิตก็ได้มาดูอาการของวิศวกรที่ถูกกระทืบ ซึ่งอามิตก็ถามว่าทำไมเขาถึงไม่แจ้งความที่โรงพัก แต่ลุงวิศวกรก็ได้โกหกบอกว่าเรื่องทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเท่านั้นไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องแจ้งความ อามิตเลยบอกว่าถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือตำรวจจะสามารถช่วยอะไรเขาได้ ซึ่งระหว่างที่ลุงวิศวกรกำลังจะบอกความจริง ไอ้ตำรวจชั่วก็มายืนมองที่หน้าประตู ยืนอย่างกับผี เลยทำให้ลุงวิศวกรไม่กล้าบอกความจริง ต่อมาอามิตก็ได้ไปหาคุณป้าคนหนึ่ง เพื่อมาคุยกับลูกสาวของเธอ ซึ่งป้าก็บอกว่าลูกสาวของเธอไม่อยู่ ตอนนี้เธอไปอยู่กับญาติ อามิตเลยถามเธอว่าเธอรู้จักซุนดาหรือเปล่า ซึ่งคุณป้าเนี่ยก็ลนใหญ่เลย บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ป้าไม่รู้ไม่รู้เลยเลย ไม่รู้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  ซึ่งพออามิตจะเดินออกไป ลูกชายของคุณป้าก็ตะโกนมาว่าแม่ของเขาโกหก อามิตเลยบอกกับเด็กน้อยว่าเขารู้แล้ว เธอไม่ได้โกหกเพื่อตัวเอง แต่เธอโกหกเพื่อความปลอดภัยของหนู เด็กน้อยก็ได้บอกว่าเขาอยากได้พี่สาวของเขากลับคืนมา ซึ่งคุณป้าก็บอกว่าพวกซุนดาจับตัวลูกสาวของเธอไป และขู่ว่าถ้าบอกเรื่องนี้กับตำรวจ พวกมันจะมาฆ่าทุกคนในบ้าน เธอจึงไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดี หลังจากนั้นพวกตำรวจก็บุกไปที่บ้านของซาดุ ซึ่งไอ้พวกนักเลงก็รีบมาปิดประตูไม่ยอมให้เข้ามากัน แต่พออามิตมาถึงพี่แกก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอ เดินไปยิงปืนใส่ประตู และบุกเข้าไปค้นบ้านของซาดุ และก็ถามซาดุว่าซุนดามันไปอยู่ไหน แต่ลุงซาดุก็เล่นลิ้น พูดไปเรื่อย และก็ชวนอามิตนั่งดื่มชากัน ซึ่งระหว่างนั้นเอง พวกตำรวจก็ได้บอกว่าพวกเขาไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรทั้งนั้น อามิตเลยบอกกับซาดูว่าพวกเขาจะส่งตำรวจให้มาอยู่ที่นี่ตลอด 24 ชั่วโมง และกักตัวซาดูไม่ให้ออกไปไหน จนกว่าจะได้รับอนุญาตจากเขา และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความจำเป็น เขาจะมาลากตัวซาดูไปโรงพักด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ซาดูฉุนเอามากๆ ต่อมาอามิตกับอานูก็ได้ไปร่วมงานที่โรงเรียน ซึ่งระหว่างทางที่นักเรียนกำลังยืนร้องเพลงประสานเสียงกันอยู่ จู่ๆก็มีคนเข็นรถเข็นมะเขือเทศพุ่งมาหาเด็กๆ ซึ่งอามิตก็สังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติ เลยรีบบอกให้ทุกคนหลบไป และเขาก็วิ่งกระโดดตีนคู่เตะรถมะเขือเทศไว้ก่อนที่มันจะระเบิดตูมขึ้นมาซึ่งอามิดก็รีบสั่งให้พวกตำรวจไปวิ่งตามจับคนก่อเหตุส่วนอนูเธอก็เป็นห่วงอามิดมากๆรีบวิ่งมากอดเขาหลังจากนั้นพวกตำรวจก็ได้ปิดซอยรีบตามหาตัวคนร้ายทันทีวันต่อมาบัจจาก็ได้เข้ามาหาอามิดเพื่อที่จะขอโอกาสให้เขานั้นได้แก้ตัวและทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะเขาทนไม่ไหวแล้วที่จะต้องรับใช้พวกซาดูพวกมันเห็นเขาเป็นเพียงแค่หมาตัวหนึ่งเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและเป็นตำรวจที่ดีขึ้นแต่ถ้าหากว่าเขาทำผิดอีกเขาจะยอมลาออกจากการเป็นตำรวจซึ่งอามิดก็ยอมรับให้บัจจากลับมาสะสางคดีเก่าๆของพวกซาดูที่ค้างคาไว้ในคืนนั้นบัจจาก็ได้มาหาซาดูมาแนะนำว่าให้พาซาดูหนีออกไปให้เร็วที่สุดเพราะอามิดจะต้องตามติดเขาไม่เลิกแน่ๆซาดูเลยบอกที่อยู่ของซุนดาให้ฟังและฝากให้บัจจาพาตัวซุนดาหนีข้ามชายแดนไปด้วยตัดไปที่ซุนดาที่หอนางโรมซึ่งตอนนี้เขาและพวกหนุ่มๆกำลังดูสาวเต้นกันอย่างสนุกสนานแต่หลังฉากลูกสาวของคุณป้าที่ถูกจับเธอได้ถูกจับให้มาเต้นที่นี่ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ยอมออกไปเต้นซุนดาเลยเข้าไปหาเธอและก็ทำร้ายร่างกายขู่เธอสารพัดบอกให้เธอรับรักจากเขาซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ยอมรับรักเลยจะโดนซุนดาข่มขืนแต่ระหว่างที่กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มบัจจาก็ได้มาพอดีและมาแจ้งข่าวว่าตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าซุนดาอยู่ที่นี่ซาดูเลยบอกให้เขามาพาตัวซุนดาหนีออกไปซึ่งซุนดาเนี่ยก็ไว้ใจเลยซ้อนท้ายบัจจาหนีออกไปซึ่งระหว่างทางซุนดาก็ระแวงบัจจาที่บัจจาพาเขามาผิดทางก็เลยยึดปืนจากบัจจามาเก็บไว้หลังจากนั้นบัจจาก็ได้พาซุนดามาที่โรงงานแห่งหนึ่งซึ่งพอซุนดาลงมาจากรถเขาก็ได้เจอกับพวกตำรวจที่ดักรออยู่เลยพยายามวิ่งหนีแต่ก็ถูกล้อมไว้ได้และก็ถูกจับกุมตัวไปทำให้ซุนดาแค้นบัจจามากๆส่วนอามิดก็มาชื่นชมบัจจาที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วตัดไปที่ซาดุเขาก็ได้รับข่าวจากผบ.เวอร์มาว่าลูกชายของเขาถูกจับซึ่งเขาเนี่ยก็โมโหมากๆว่าลูกชายของเขาถูกจับได้ยังไงก่อนที่จะให้ผบ.เสนอราคามาว่าจะเท่าไหร่ถึงจะให้ลูกชายของเขาพ้นผิดตัดไปที่คุณป้าผบ.เวอร์มาและตำรวจชั่วก็ได้เข้ามาขู่เธอบอกให้เธอเปลี่ยนคำให้การกับศาลและเธอจะได้ลูกสาวเธอคืนแต่ถ้าไม่ลูกสาวและลูกชายของเธอทั้งสองคนจะต้องตายซึ่งมันก็ทำให้ป้ากลัวมากๆวันต่อมาซุนดาก็ถูกจับขึ้นศาลซึ่งระหว่างที่กำลังไต่สวนกันอยู่ลูกสาวของคุณป้าเธอก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมาซึ่งพอถึงเวลาที่คุณป้าจะต้องเป็นพยานบอกความจริงเธอกลับโกหกกับศาลว่าลูกสาวของเธอไม่ได้หายตัวไปมันเลยทำให้ซุนดาชนะคดีรอดออกมาได้ซึ่งซุนดาเนี่ยก็ได้มาขู่บัจจาว่าพวกเขาจะฆ่าบัจจาให้ตายเหมือนกับหมาข้างถนนก่อนที่ซุนดาจะได้มาขอบคุณคุณป้าที่ทำให้เขารอดจากคดีนี้ตัดไปที่อามิดเขาก็ได้ถูกผบ.เวอร์มาเชงสยับและก็เตือนอามิดว่าจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงอนาคตด้วยตัดไปที่บ้านอามิดก็เซ็งมากๆที่เขาพลาดไม่สามารถจับกุมตัวซุนดาเข้าคุกได้ไม่ยอมกินข้าวกินปลาเอาแต่นอนดูดบุหรี่พออนูมาชวนให้เขาไปกินข้าวด้วยก็ถูกอามิดหงุดหงิดใส่บ่นเรื่องความยุติธรรมของบ้านเมืองซึ่งพอเขาได้สติก็ขอโทษเธอและกลับเข้าไปในห้องและก็ได้ยินวิทยุแจ้งเหตุว่ามีคนถูกรุมกระทืบอยู่อามิดจึงรีบขับรถไปที่จุดเกิดเหตุเดินลงมาจากรถแบบหล่อเท่โดนปาระเบิดใส่ก็ไม้เจ็บและยังสามารถเดินหล่อเท่ได้ต่อหลังจากนั้นเขาก็ได้ไล่กระทืบผู้นักเรียนทั้งหมดรัวๆเหลือกันอยู่แค่2คนก่อนที่ไอ้2ตัวจะถูกอามิดจับขังในคุกไว้ซึ่งก่อนที่อามิดจะเดินออกไป บัจจาก็ได้ถามว่าจะไม่ลงบันทึกประจำวันหรอ อามิดเลยบอกว่าไม่ ปล่อยให้พวกเหี้ยๆเน่าอยู่ในนี้ แล้วค่อยเจอกันในตอนเช้า หลังจากนั้นบัจจากับไอ้พวกนักเลงก็มายืนมองหน้าด่ากัน ซึ่งไอ้นักเลงเนี่ยก็ด่าบัจจาว่าคนทรยศเลยโดนบัจจาซัดหน้าไปหนึ่งที ก่อนที่พวกตำรวจจะบุกเข้าไปในห้องขัง และรุมกระทืบนักเลงทั้งสองคน ก่อนที่ตำรวจจะเอาไขควงมาควักลูกตาพวกมัน และถูกบัจจาสัดน้ำกรดราดหน้าซ้ำไปอีกทำให้พวกมันร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเช้าวันต่อมาที่โรงพยาบาล อามิดก็ได้มาดูอาการของพวกนักเลงทั้งสองคน ก็พบว่าพวกมันทั้งสองคนสติแตกกลายเป็นคนบ้าทั้งสองคนไปแล้ว ซึ่งอามิดก็รีบกลับไปที่สถานี เพื่อถามว่านี่เป็นฝีมือของใคร ใครก็ตามที่ทำแบบนี้ เขาจะไม่เอาไว้แน่ หลังจากนั้นก็ได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ในเมื่อคืน ว่าอามิดมีส่วนรู้ส่วนเห็นกับเรื่องนี้หรือเปล่า ซึ่งอามิดก็ปฏิเสธ บอกว่าเรื่องทุกอย่างกำลังอยู่ในการสืบสวน ในคืนนั้นพวกตำรวจชั่วก็ได้ถูกเรียกให้มาให้ข้อมูลกับพวกซุนดา ว่าเหตุการณ์ในคืนก่อนเป็นฝีมือของใคร แต่ไอ้ตำรวจก็ได้บอกว่าเมื่อคืนมีการตัดไฟ พวกเขาเลยมองไม่เห็นในกล้องวงจรปิด ซุนดาเลยถามว่าหนึ่งในนั้นมีบัจจาอยู่ด้วยหรือเปล่า ตัดไปที่นักข่าว เขาก็กำลังโต้เถียงกับพวกชาวบ้าน เรื่องที่ตอนนี้กฎหมายบ้านเมืองค่อนข้างจะเบา แต่ทำไมถึงต้องมีการควักลูกตาด้วยฝีมือของพวกตำรวจ มันดูรุนแรงและป่าเถื่อนเกินไป แต่พวกชาวบ้านก็มาเถียง บอกว่าที่ประเทศอื่นยังมีการลงโทษผู้หัวขโมยด้วยการตัดมือเลย ก็ไม่แปลกที่ประเทศอินเดียจะมีบทลงโทษควักลูกตา และพวกเขาก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งไอ้นักข่าวก็เห็นว่ามันไม่ค่อยเข้าท่าแล้ว เลยได้สร้างข่าวโจมตีตำรวจเรื่องการใช้ความรุนแรงทำให้พวกชาวบ้านไม่พอใจบุกไปที่บ้านนักข่าวและรุมกระทืบรัวๆโดยที่พวกตำรวจก็ไม่ยอมเข้าไปช่วยด้วย นั่งดูชาวบ้านรุมกระทืบนักข่าวอย่างสบายใจ ซึ่งอิทธิพลการลงโทษคนร้ายด้วยการควักลูกตาก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วเมืองเตปูนซึ่งสถานีตำรวจที่อามิดเข้าไปก่อนหน้าก็ได้ใช้วิธีนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนผู้คนในเมืองก็เริ่มซาเวจกันมากขึ้น ใครทำผิดนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ไล่กระทืบปาขวดน้ำกรดใส่เลย ซึ่งระหว่างที่กำลังไล่ล่ากันอยู่ พวกขบวนพาเหรดเนี่ยก็ได้วิ่งตัดหน้ารถของอนู เลยทำให้รถเธอชน และเธอก็กระเด็นออกมาจากรถหัวฟาดถนน ส่วนไอ้คนที่ถือน้ำกรดก็ดันโยนขวดน้ำกรดไปโดนตัวเธอพอดี ซึ่งหลังจากที่อามิดได้ทราบข่าว ก็รีบไปดูอาการของอนูที่โรงพยาบาลทันที ซึ่งอนูเธอก็กลัวมากๆทำให้อามิดโมโห ไปตบหน้าคนโยนน้ำกรดข้อหาที่ทำให้เมียของเขาเจ็บตัว ซึ่งไอ้คนปาน้ำกรดก็ขอโทษขอโพยกันใหญ่ และบอกว่าอามิดจะลงโทษอะไรกับเขาก็ได้ตามสบายเลย จะหั่นเขาเป็นชิ้นๆเขาก็ยอม แต่บทลงโทษนี้จะต้องอยู่ต่อไป ใครก็ตามที่ล่วงละเมิดหญิงสาว พวกมันจะต้องเจอกับน้ำกรด ในคืนนั้นหลังจากที่บัจจามาถึงบ้าน เขาก็ได้พบว่าลูกชายของเขาถูกซุนดาจับตัวไว้ ก่อนที่พวกซุนดาจะมากระทืบพวกเขารัวหมัดรัวๆข้อหาที่บัจจาทรยศพวกเขา และก็ฆ่าบัจจาทิ้งอย่างโหดเหี้ยม ด้วยการยิงปืนเข้าไปที่ตาทั้งสองข้าง ต่อหน้าลูกกับเมียของบัจจา หลังจากที่พวกตำรวจได้ทราบข่าว อามิดก็ได้รีบเข้ามาที่จุดเกิดเหตุ ซึ่งทุกๆคนก็มายืนเศร้าด้วยความเสียใจ เลยทำให้อามิตตัดสินใจได้แล้วว่าจะออกตามล่าตัวซุนดาซะหลังจากนั้นวันต่อมา พวกตำรวจก็ได้บุกไปทลายแก๊งของพวกซุนดาไล่จับไล่กระทืบเพื่อที่จะหาเบาะแสว่าไอ้ซุนดามันกบดานอยู่ที่ไหน ซึ่งไม่ว่าเขาจะไปหาที่ไหนก็ไม่สามารถหาตัวซุนดาได้เลยทำให้อามิตเนี่ยหัวเสียมากๆก่อนที่จะไปสอบปากคำซาดุเพื่อถามว่าซุนดามันอยู่ไหน ซึ่งซาดุเนี่ยก็ไม่ยอมให้การจนอาบิดเนี่ยต้องยอมปล่อยตัวเขาไป ซึ่งในคืนนั้นซาดุก็ได้โทรหาผบ.เวอร์มาให้เขาช่วยเหลือซุนดาทีแต่ผบ.ก็ไม่อยากช่วย เพราะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆและก็แนะนำให้ซุนดายอมมอบตัวค่อยไปประกันตัวเอาแล้วก็ไปยัดเงินสัก5 ล้านให้กับตุลาการ ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกัน พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าอามิดกำลังแอบฟังอยู่ข้างล่างทั้งหมดแล้ว วันต่อมาซาดุก็ได้ทำตามที่ผบ.บอก เอาเงินไปให้พวกตุลาการ ให้พวกตุลาการช่วยเลือกคดีลูกชายของเขา ซึ่งตอนแรกพวกตุลาการก็ไม่อยากจะทำให้เพราะเรื่องฆาตกรรมเป็นคดีความที่ใหญ่มากๆ แต่เขาก็ถูกซาดุขู่จนต้องยอมทำตาม ซึ่งหลังจากที่พวกซาดุไปแล้ว ระหว่างที่ตุลาการกำลังนั่งเซ็งอยู่ในรถ อามิดก็ได้แอบเข้ามา และถามข้อมูลทุกอย่างจากเขาจนได้รู้ว่าซุนดาจะไปปรากฏตัวที่ไหน ในวันต่อมาพวกตำรวจก็ได้ปลอมตัว ไปยังจุดที่ซุนดาจะมา ซึ่งซุนดาก็ได้ปลอมตัวเป็นผู้หญิง เดินใส่ผ้าคลุมสีดำ อามิดและพวกตำรวจก็รู้ทัน เลยไปดักจับ แต่ซุนดาเนี่ยก็ไม่ยอม ขัดขืน พยายามวิ่งหนีให้เร็วที่สุด แต่สุดท้ายก็จุกไม่ทัน โดนตำรวจจับหิ้วขึ้นรถแล้วก็หายไปเลยทำให้ซาดูโมโหมากๆ ที่ลูกชายถูกตำรวจจับตัวไปหลังจากนั้นซุนดาก็ถูกจับไปซ้อม กระทืบทรมานสารพัดเพื่อให้ซุนดายอมรับผิด ซึ่งพอได้ขึ้นศาลความผิดของซุนดาก็ใหญ่หลวงมากๆ เลยโดนศาลสั่งว่าซุนดาจะไม่สามารถได้รับการประกันตัวได้ ซึ่งหลังจากที่อามิดเดินออกมาจากศาลป้ากับลูกสาวก็ได้มาขอบคุณอามิดที่เขาได้ให้ความเป็นธรรมกับพวกเธอ สามารถจัดการพวกคนชั่วได้ ส่วนพวกชาวบ้านก็มายืนสรรเสริญอามิดกันใหญ่ ไม่ว่าจะไปไหนก็มีแต่คนเคารพเขา รวมไปถึงมังกีลัมที่ผันตัวไปขายชา ก็ได้ให้ลูกมาเสิร์ฟชาให้กับอามิดซึ่งอามิดก็อารมณ์ดี เลยบอกให้มังกีลัมกลับมาปฏิบัติงานต่อได้ในวันพรุ่งนี้ เลยทำให้มังกีลัมดีใจมากๆร้องไห้ออกมา วันต่อมาท่านรัฐมนตรีก็ได้เรียกตัวอามิดไปพบ เพื่อบอกให้เขาปล่อยให้ประกันตัวซุนดาออกมาได้ แต่อามิดก็ไม่ตกลง เพราะซุนดาได้ฆ่าตำรวจตายไป ซาดุเลยถามอามิดว่าเขาต้องการเงินเท่าไหร่เพื่อที่จะประกันตัวลูกชายได้ อามิดก็บอกว่าเขาไม่รับเพราะชีวิตคนมันประเมินค่าไม่ได้ ก่อนที่อามิดจะถามท่านรัฐมนตรีว่าเขารับเงินสินบนจากซาดุมาเท่าไหร่แล้ว มันเลยทำให้ท่านรัฐมนตรีกลัว ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอย่างตรงไปตรงมาในเรื่องของซุนดา ในคืนนั้นพวกลูกน้องของซาดุก็ได้บุกไปทุบตีหน้าบ้านของคุณป้า และก็โยนหินที่ห่อด้วยจดหมาย ซึ่งจดหมายนี้ซุนดาเป็นคนเขียนด้วยตัวเอง โดยเขาขู่ลูกสาวป้าว่าเธอห้ามแต่งงานกับคนอื่น ถ้าเธอไปแต่งงานกับใคร เขาจะไปฆ่าผู้ชายคนนั้น ถ้าเขาไม่มีความสุขก็อย่าหวังว่าเธอจะได้มีความสุขเหมือนกัน ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแต่งงานของเธอแล้ว อามิดเนี่ยเลยจะช่วย โดยเขาจะให้มังกีรัมไปช่วยดูแลความเรียบร้อยที่งานแต่งให้ หลังจากที่ถึงวันแต่งงานซุนดาก็ได้บุกเข้ามาในงานแต่งกระทืบมังกีรัมและเข้าไปฉุดตัวเจ้าสาวออกมา พอเจ้าบ่าวเข้าไปห้ามก็ถูกแทงตาย มังกีรัมที่ทำอะไรไม่ได้ ก็รีบโทรศัพท์ไปหาอามิดขอให้เขารีบมาช่วยที่นี่โดยด่วน ระหว่างนั้นเองไอซาดุและตำรวจชั่วก็ได้มาพอดี มังกีรัมเลยถือปืนขู่ไว้ไม่ให้พวกที่เหลือเข้าไป และเขาก็ได้ยิงตำรวจชั่วตาย ก่อนที่เขาจะถูกซาดุยิงทิ้งไปอีกคนตัดไปที่ข้างในงานแต่งคุณป้าเนี่ยก็ถือคบเพลิง บอกให้ซุนดาปล่อยลูกสาวเธอซะ แต่ซุนดาเนี่ยก็ไม่ฟัง และก็ยิงปืนใส่เธอตายไปอีกคน เลยทำให้ลูกสาวโมโหมากๆ แย่งมีดออกมา และก็ด่าซุนดารัวๆ หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจปลิดชีพตัวเอง เพื่อจะได้หมดทุกข์หมดโศกสักที แต่พอนางตายปุ๊บอามิดเนี่ยก็ดันมาปั๊บ ถ้านางยืนด่าเองสักหน่อยเนี่ยนางคงไม่ต้องตายแบบนี้ ซึ่งมันก็ทำให้ซุนดาเสียใจมากๆ ที่สุดที่รักได้ตายไป ซาดูเนี่ยก็ได้รีบตามเข้ามา ลากตัวพาลูกชายหนีดงตีนของพวกชาวบ้าน ซึ่งอามิดก็มาจับตัวพวกมันไว้ และก็กระทืบพวกมันทั้งสองพ่อลูกโชว์ให้พวกชาวบ้านดู หลังจากที่กระทืบพวกมันเสร็จ พวกชาวบ้านก็ได้ตะโกน บอกให้ควักลูกตาพวกมันออกมา และเอาน้ำกรดราดหน้าพวกมัน อามิดที่เห็นพวกชาวบ้านต่างพากันคลุ้มคลั่งกันอย่างเสียสติ เลยพูดเตือนสติทุกคน ให้ทุกคนเคารพกฎหมายบ้านเมือง ก่อนที่เขาจะลากตัวทั้งสองพ่อลูกไปที่โรงพัก แต่ทั้งสองพ่อลูกก็ดันดื้อแย่งปืนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็ยิงปืนขู่วิ่งหนีพวกชาวบ้าน เข้าไปหลบอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งพวกชาวบ้านเนี่ยก็วิ่งกรูกันมาอย่างกับ World War Z อามิดที่ได้ตามเข้ามา ก็ได้จัดการทั้งสองพ่อลูกตบตีต่อยเตะรัวๆๆๆจนนาทีสุดท้าย อามิดพลาดผลักทั้งสองพ่อลูกล้มลงไปโดนเหล็กเสียบตาทั้งสองคน ซึ่งผลสุดท้ายตำรวจทุกคนที่ได้ควักลูกตาผู้นักโทษก็พ้นผิดทุกราย เพราะไม่สามารถหาพยานมาพิสูจน์หลักฐานได้ ซึ่งอามิดก็เป็นหนึ่งในนั้น และเขาก็รู้เรื่องนี้ดี และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.8 คะแนน ส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ไม่ได้มีการโหวตของนักวิจารณ์ แต่ฝั่งคนดูได้ไปถึง 76%ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 4.5 คะแนนครับผม ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนังที่ได้คะแนนจากเว็บค่อนข้างสูงเลย แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบหนังเรื่องนี้แนวนี้สักเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างที่จะตึงเครียดไปหน่อย แถมดูไปแล้วเนี่ยก็ชวนง่วงนอนมากๆ ผมก็เลยขอให้คะแนนน้อยๆเพราะความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆ ซึ่งมันก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมขัดใจก็คือ พี่อามิตของเราเนี่ยไม่ว่าฉากไหนที่มันคุยเรื่องจริงจังเนี่ยพี่แกจะหยิบบุหรี่ขึ้นมาดูด ดูดทุกซีน ดูดทุกฉากจริงๆ โดยที่แฟนพี่แกเนี่ยไม่เห็นจะท่าเหมือนตอนต้นเรื่องเลย ไม่เข้าใจจริง ๆ โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ